สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะกลับมาอยู่กับเอิงในวิดีโอ Lady Review อีกแล้วนะคะวันนี้มาพร้อมกับสกินแคร์อีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเอิงมารีวิวสกินแคร์ในรูปแบบของวิดีโอบ่อยมากนะคะ มันง่ายกว่าเวลาอ่านเนาะบางคนอาจจะชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สำหรับใครที่ชอบดูรีวิวในรูปแบบวิดีโอก็อาจจะทำความเข้าใจได้ง่ายกว่านะคะวันนี้เอิงมีสกินแคร์อีกตัวหนึ่งที่เอิงทดลองใช้มาตั้งแต่ ประมาณช่วงก่อนจะเข้าครึ่งปีหลังนะคะปลาบปลื้ม แล้วก็อยากจะเอามาแนะนำต่อนะคะช่วงที่ผ่านมานี่เทรนด์ของสกินแคร์ที่เป็นเทรนด์ของน้ำมันม้าค่อนข้างจะมาแรงในฐานะคนรักม้าอย่างเอิงนะคะก็ แค่คำจริงๆคำว่าม้านี่ก็สามารถเป็นการตลาดที่ดีที่พอจะขายของให้เอิงได้แล้วนะคะพูดตรงๆว่า ตั้งแต่น้ำมันม้าเริ่มเข้ามาตีตลาดในไทยเนี่ยมีหลายๆยี่ห้อที่เริ่มลง store ใหญ่ๆไปแล้วอย่างเช่นบูธวสันต์นะคะก็มีโอกาสได้ไปลองทดลองเนื้อได้ไปปะได้ไปเล่นมาแล้วบ้างนะคะหลายๆยี่ห้อเลยแต่ว่าพูดตรงๆว่า ยังไม่ถูกใจเนื้อครีมยี่ห้อไหนเป็นพิเศษส่วนใหญ่แล้วมันจะแบบเหมือนเขามาจากประเทศที่ค่อนข้างหนาวนะคะก็เลยเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้าง หนาแน่นหนึบนิดนึงค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะซึ่ง ว่ามันไม่ค่อยจะ work กับอากาศบ้านเราเท่าไหร่ก็มีโอกาสได้ลองตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นครีมน้ำมันม้าที่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเขาเป็นลูกครึ่งนะคะเป็นลูกครึ่งเยอรมันไทยเกาหลี เขาเรียกว่าอะไรลูกเสี้ยวเหรอ <laughs> nowso นะคะ ครีมน้ำมันม้าลูกเสี้ยวของเราก็ เป็น น้ำมันม้าที่พูดตรงๆก็เป็นแบรนด์ไทยนั่นแหละเขานำเข้าส่วนผสมแล้วก็ผลิต จากต่างประเทศนะคะผสมเขาเนี่ยอย่างตัวน้ำมันม้าเนี่ยเขานำเข้ามาจากเยอรมนีนะคะซึ่งค่อนข้างจะขึ้นชื่อเรื่องส่วนผสมน้ำมันม้านะคะแล้วก็ไปผลิตที่เกาหลีซึ่งเป็นประเทศที่ ขึ้นชื่อเรื่องครีมน้ำมันม้าเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าเอา ตัวแม่ทั้งสองประเทศนี้มาจับอยู่ใน packaging นี้นำเข้ามาบรรจุที่ไทยนะคะ packaging ดูดีงาม นี้ ทำที่ไทยนะจ๊ะที่พอจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่คร่าวๆว่าน้ำมันม้านี่ช่วยอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากน้ำมันม้าทั่วไปตรงที่ในส่วนของน้ำมันเนี่ยเขาสกัดมาจากน้ำนมม้าซึ่งในน้ำนมม้าเนี่ยมันก็จะมีสารอาหารอื่นๆที่แตกต่างจากน้ำมันม้าที่ใช้จากแผงคอสารสกัดเซรามายด์เซรามายด์เนี่ยจะเป็นตัวที่จริงๆแล้วในผิวของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันจะเสื่อมไปบ้างตามอายุที่มากขึ้นช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิว ที่อาจจะแบบเซลล์ผิวที่เสียแล้วแก่แล้วอะไรเงี้ยช่วยฟื้นให้เขาแบบว่ากลับมามีชีวิตชีวาใหม่นะ ceramide จากน้ำมันม้าเนี่ยแบรนด์อื่นๆก็คือพูดตรงๆว่าก็มีเหมือนกันหมดแล้ว nowso แตกต่างอย่างไร มีส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามาก็คือสารสกัดจากทองคำแท้ 24K นะคะก็จริงๆถ้าเปิดมาเนี่ยใครที่ตกใจว่าเฮ้ย มันไม่เห็นมีทองเลยแกก็ตกใจนะคะเพราะว่าเขา เหมือนแบบ ปกติผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่เขาเคลมว่ามันมีทองเนี่ยซึมเข้าผิวไม่ได้จริงนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาสกัดมาอย่างดีแล้วแล้วอนูละเอียดมากแบบมากจริงๆเขาเอาแต่สารสกัดที่มันสามารถซึมเข้าผิวได้จริงเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ย คับกระปุกตัวที่พิเศษมากก็คือ Portulaca คืออะไร Portulaca คือสารสกัดที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อบนผิวพูดง่ายๆก็คือช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายผิวที่เจอความเครียดเจอมลภาวะให้เขาคลายตัวลงให้เขาแบบไม่เครียดมากคนเราเครียดมากแก่เร็วจริงไหมผิวก็เช่นกันนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของวิตซีด้วยนะคะวิตซีนี่ก็ เรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องของความขาวกระจ่างใส สามารถใช้เป็น skincare routine ได้เลยนะคะเพราะว่า ความสามารถเขาค่อนข้างจะครอบคลุมส่วนตัวเอิงเนี่ย ค่อนข้างจะประทับใจเรื่องเนื้อครีมมากนะคะเพราะเนื้อครีมเขาค่อนข้าง